สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระฉันหมูกระทะเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังได้มีการโพสต์คลิปดราม่าพระฉันหมูกระทะโดยระบุว่าใน ติ๊กต็อก เถียงกันใหญ่เลยว่าพระฉันแบบนี้ได้ไหมบางคนก็บอกว่าได้เพราะเป็นพระบ้านไม่ใช่พระป่าคือพระไม่ได้ใช้พระวินัยเดียวกันหรอวะประเด็นนี้พระมหาไพวันเคยบอกไว้ว่าการฉันในลักษณะนี้ไม่ถูกต้องตามพระวินัยเพราะว่าพระพุทธเจ้าฉันอาหารโดยพระเป็นผู้ปรุงเองหรือการทำของดิบให้เป็นของสุกด้วยตนเองจะห้ามทำแต่บางครั้งการที่พระรับนิมนต์ไปแบบนั้นพระไม่อาจทราบได้ว่าเมื่อโยมนิมนต์ไปที่บ้านจะถวายอาหารอะไรขณะที่ปัจจุบันนี้คนไทยชอบกินหมูกระทะชอบกินสุกี้ชาบูกันหรือบางทีอาจทำบุญให้คนที่ตายไปแล้วซึ่งชอบกินอาหารเหล่านี้จึงทำบุญด้วยการนำอาหารมาถวายพระนอกจากนี้บางครั้งพระเองก็ไม่ทราบด้วยว่าผิดหรือไม่เนื่องจากเป็นของที่ญาติโยมถวายมาแล้วคิดว่าไม่เป็นอะไรหรือบางทีพระก็อาจทราบว่าอาบัติแต่ครั้นจะไปบอกว่าผิดโยมก็อาจจะเสียหน้าได้เสียศรัทธาถวายภัตตาหารแล้วพระไม่ฉันกลับกลายเป็นว่าทำศรัทธาของญาติโยมตกไปมันจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซึ่งพระยอมอาบัติเพียงเพราะต้องการรักษาศรัทธาของญาติโยมไว้ก็เป็นได้โยมทั้งหลายควรจะต้องสร้างความเข้าใจกันใหม่ว่าต่อจากนี้ไปห้ามไม่ให้โยมถวายของเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นชาบูสุกี้หมูกระทะหรืออาหารที่พระต้องปรุงเองซึ่งจะช่วยไม่ให้ส่งเสริมพระทำผิดวินัยอย่าทำให้พระต้องไปนั่งและปรุงอาหารเหล่านี้ด้วยตัวท่านเองอาตมาเป็นพระยังมองว่าไม่เหมาะให้พระไปนั่งย่างหมูย่างกุ้งให้เขาเห็นก็ไม่เกิดความศรัทธาเพราะฉะนั้นทางแก้ของเรื่องนี้คืออย่าถวายของพวกนี้อีกพระมหาไพวันชี้แจงซึ่งอย่างไรก็ตามพระมหาไพวันยังกล่าวต่อว่าหากญาติโยมมีความตั้งใจที่จะถวายอาหารประเภทนี้ก็ควรจะปรุงให้เสร็จเรียบร้อยราดน้ำจิ้มให้พร้อมแล้วถวายพระเป็นถ้วยๆไปแต่ถ้าให้พระเป็นนั่งรอให้ญาติโยมปรุงอาหารให้ก็ถือเป็นอาบัติเช่นกันดังนั้นหากเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงถวายอาหารประเภทนี้และถวายเป็นพวกแกงต้มผัดที่ปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะดีที่สุดเพื่อเอื้อเฟื้อไม่ให้พระผิดพระวินัยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ